ครับผมก็วันนี้มารีวิวปลายหัวแร้งนะครับ แบบต่างๆนะครับ นี่ที่ผมใช้นะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำนะครับ ว่าแบบไหนใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่า ปลายหัวแร้งนะครับ ที่ผมมีขายหลักๆเลยหลักๆเลยนะครับ ผมจะขายอยู่2แบบนี้นะครับ2แบบนี้ สองแบบนี้ครับ คือปลายแหลม ฝั่งนี้ปลายแหลมและอันนี้คือปลายแหลมตัดนะครับ อาจจะเรียกว่าปลายตัดเนาะกล้องจับชัดไหมครับ นะครับ ก็หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากเพิ่ม option เข้ามานะครับ ผมก็จะ modify นะครับ ปลายหัวแร้งให้เป็นแบบนี้ นะครับนี่ แบบนี้เพื่อใช้กับงานที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เป็นงาน modify นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้น แล้วตัวนี้นะครับเรียกว่าปลายหัวแร้งแบบแปลงร่าง ปลายหัวแร้งแบบแปลงร่างคือยังไงนะครับ ตัวหัวแร้งเป็นไส้แท้ของฮาโกะนะครับ อันนี้อันใหม่นะครับเฉพาะอันนี้นะ อันละ800-900นะครับ ก็ผมมาตีปอกทำปอกตัวนี้ใส่นะครับ แล้วก็ให้มันใช้กับ ปลายของเวลเลอร์ได้นะครับ ปลายเวลเลอร์มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ปลายหัวแร้งนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับ นี่ปลายหัวแร้งแบบนี้นะครับ ผมมา เอามาใช้ เอามาดัดแปลงนะครับ เรียกว่าปลายแปลงร่างนะครับ แบบนี้ก็ ทำขายนะครับ ชุดละ500นะครับ นี่ปลายเวลเลอร์ปลายแท้ๆเขาเป็นแบบนี้นะครับ สายแท้ๆเป็นแบบนี้นี่ แล้วก็ปลายเขาเป็นแบบนี้ลักษณะ นี่แค่นี้เองนะครับนี่ อันนี้เฉพาะปลายแท้เขารู้สึกว่าอันละประมาณ 300-400เลยนะครับ ของผมเป็นปลายโมนะครับ ปลายโมหมายถึงว่าปลายทำขึ้นเองนะครับ แล้วก็ผมทำให้ความร้อนมันถึงมากกว่าตัวเดิมเขานะครับ ขายแค่อันละ150 บาทนะครับ ความร้อนจะดีกว่าแน่นอนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมาแนะนำ หัวแร้งรุ่นนี้นะครับ T12 OSS ซึ่งเป็น หัวแร้งที่สามารถใช้กับปลายแท้ฮาโกะพวกนี้ได้นะครับ ปลายพวกนี้เรียกว่า ปลายหัวแร้งนะครับ เป็นไส้หัวแร้งนะครับ คือแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อน รุ่นเดิมๆรุ่นเก่าๆก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ พวกนี้คือปลายหัวแร้งรุ่นใหม่นะครับ แท่งหนึ่งอันใหม่อันละประมาณ 400-500เลยนะครับ อันนี้เป็นปลายมือสองเอามาขายแค่อันละ120นะครับ ไส้แท้ของฮาโกะนะครับ ทำไมถึงว่าไส้แท้ของฮาโกะไส้แท้ของฮาโกะเนี่ยเขาให้ความร้อนที่ดีนิ่งคงที่แล้วก็ ให้ความร้อนสูงทนความร้อนสูงๆได้นะครับเมื่อเราปรับอุณหภูมิที่ ตัวเครื่องนะครับมาเริ่มดูกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ ยกนะครับ ยกตูดชาร์จ โทรศัพท์ตัวนี้ให้ดูนะครับนี่ ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ ปลาย เล็กๆนะครับซึ่งอันที่จริงถ้าเราจะผมต้องยกแพนี่ออกก่อนนะครับถ้ายกแพควรจะใช้ปลายอันใหญ่อันนี้นะครับแต่อันนี้มันอาจจะหายากนิดนึงนะครับผมจะลองใช้ปลายโมของผมที่มีนะครับปลายโมที่มีอย่างเช่นว่า ปลายแบบนี้ก็แล้วกันนะครับปลายราคาถูกปลายโมเนี่ย มาดูนะครับปลายโม เริ่มนะครับ ผมลองใช้ความร้อนที่ประมาณ400พอนะครับเพื่อที่จะไปไล่ตะกั่วตรงนี้ออกนะครับสายแพรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ส่วนปลายเขาจะใหญ่นะครับซึ่งทำให้มีความร้อนสะสมที่ปลายนะครับแล้วก็ มันจะมีพลังมหาศาลนะครับในการที่จะ ไป เชื่อมกับตะกั่วหรือว่าเชื่อมกับชิ้นงานที่มันใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่ ก็เริ่มจากการแลกตะกั่วก่อนนะครับ แล้วจะยกตูดชาร์จนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ผมไม่ได้ซ่อมมือถือแล้วนะครับอาจจะทำไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ ยกมานะครับ ก็จะทำการยกตูดชาร์จตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับทำการแลก ตะกั่วก่อนนะครับ อย่างตัวเนี้ย แลกตะกั่วก่อนนะครับแลกตะกั่วก่อน การใช้เลือกใช้ปลายหัวแร้งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานนะครับปลายหัวแร้งมีให้เลือกอยู่หลายแบบเวลาเราจะยกงานชิ้นใหญ่เราก็ต้องใช้ปลายใหญ่นะครับแล้วก็เวลาที่เราจะเชื่อมเล็กๆมันก็ต้องใช้ปลายที่มีลักษณะแหลมๆนะครับถูกต้องไหมครับต้องเป็นอย่างนั้นนะครับนี่เป็นเรื่องพื้นฐานเบสิกเลยนะครับทุกคนต้องรู้เรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราต้องการจะยกตูดชาร์จนะครับโดยใช้ปลายหัวแร้งแต่ว่าใช้ ปลายแหลมๆพวกนี้นะครับอาจจะยกไม่ดีอาจจะยกไม่ขึ้นอาจจะยกช้าบ้างนะครับเขาก็เลยมีปลายแบบหลายแบบมาให้เราเลือกนะครับเราต้องเลือกให้ใช้เหมาะ ให้ถูกกับงานนะครับผม ตอนนี้ ที่ผมอยากจะมาแนะนำทริคเนี่ยไอตัวเนี้ยยังไงยังไงก็ยกขึ้นอยู่ละสบายหมูแน่นอนนะครับแต่ตรงนี้ผมอยากจะมาแนะนำทริคอยู่อย่างหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่มีปลายที่มันใหญ่แบบนี้นะ แล้วก็แบบปลายที่มันแบบมีความพิเศษแบบเนี้ย ท่านใดที่มันไม่มีเนี่ยสามารถดัดแปลงโดยใช้ปลายแบบเนี้ยนะครับปลายเล็กๆแบบเนี้ย เจียนะครับให้ทำการเจีย แบบให้สั้นๆหรือแบบนี้นะครับ จะทำให้หน้าสัมผัสตรงนี้มีความใหญ่ขึ้นนะครับพอหน้าสัมผัสตรงนี้ใหญ่ขึ้นเนี่ย จะทำให้เวลาเขามา โดนตำแหน่งพวกนี้นะครับ จะทำให้ ความร้อนมันถึงขึ้นไวขึ้นตอนเจียนะครับตอนเจียออกมันจะเจอทองแดงใช่หรือไม่ใช่นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ดูดตะกั่วแต่จริงไม่ใช่นะครับถ้าเป็นปลายรุ่นเก่าๆรุ่นพวกนี้นะครับแน่นอน ถ้าเจองานที่ไม่ค่อยดีไม่คุณภาพไม่ดูดนะครับแต่ถ้าเกิดเจอปลายที่คุณภาพเนี่ยถึงจะเจียแล้วมันก็ยังดูดตะกั่วนะครับแล้วก็มีทริควิธีการใช้ของ วิธีการทำให้มันดูดตะกั่วคือนะครับเราต้อง ใช้ตะกั่วพวกนี้นะครับ ทำให้มีตะกั่วพอกตรงปลายก่อนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตัวนี้ผมไปเจียมาเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปลายนะครับวิธีเปลี่ยนปลายเดี๋ยวนะ โอเควิธีเปลี่ยนปลายคือในชุดนะฮะจะมีแบบที่ดึงปลายนะครับตรงนี้ปลายมีความร้อนมาก นะครับ400องศานะครับปิดก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวหนีบเนี่ย มันเป็นตัวกันความร้อนนะครับหนีบแล้วก็ เอา ดึง ไส้ออกนะครับดึงไส้ออก โอเค เสร็จแล้วนะครับใส่ปลายใหม่เข้าไปนะครับใส่ปลายใหม่เข้าไปตอนนี้ผมจะใส่ปลายใหม่เข้าไปก่อนผมมาแนะนำเรื่องนี้นิดนึงนะครับเรื่องปลายหัวแร้งนะครับที่มันไม่สวยนะครับอย่างนี้ อย่างปลายหัวแร้งที่มันไม่สวยแบบเนี้ย ตรงปลายเนี่ย ต้องพอกตะกั่วไว้นะครับอันนี้คือ เรื่องเบสิกพื้นฐานเราอย่าให้ปลายตรงนี้ ไม่มีตะกั่วนะครับถึงใช้แล้วนะครับปลายต้องมีตะกั่วทิ้งเอาไว้นะครับเพื่อ รักษา คุณภาพตรงส่วนปลายไว้นะครับถ้าเกิดว่าตรงปลายตรงเนี้ย ไม่มีตะกั่วเลยเราเช็ดให้สะอาดเลยเนี่ย จะทำให้เกิดสนิมตรงปลายได้นะครับแล้วก็ปลายอาจจะสึกไวนะครับ มาเริ่มครับ เดี๋ยว ขั้นตอนแรกผมก็จะแต้มตะกั่วนะครับตรงพวกขาตัวนี้ตรงขาตัวนี้นะครับขาตัวนี้ เดี๋ยวผมใช้ปลายนี้ก่อนเลยนะครับ ตะกั่วผมใช้แบบนี้นะ ความร้อนนะครับ ก็ ความร้อนที่จะใช้นะครับ ช่างมือถือน่าจะรู้อยู่แล้ว ส่วนตัวผมเนี่ย ก็ จะ มีวิธีอย่างนี้นะครับ คือ ลองตั้ง ความร้อนไปก่อนสัก 400 นะครับ หรือว่า 380 ก็ตาม แล้วเวลาเราเชื่อมไปเนี่ย เราเชื่อมไปรู้สึกว่ามันไม่ติดนะครับ มันไม่ติด แสดงว่าความร้อนร้อนไม่ถึงใช่ไหมครับ หรือไม่ปลายหัวแร้งก็ไม่ดี แต่ผมมั่นใจว่าปลายหัวแร้งผมดี นั่นคือปลายความร้อนไม่ถึง ให้เราค่อยๆปรับอุณหภูมิไปนะครับ ให้มันถึงนะครับ เราไม่ปรับเยอะเกินนะ ถ้าเกิดว่าปรับเยอะเกินปลายก็จะไหม้นะครับ เกิดปลายเกิดไหม้ แล้วก็ อาจจะสึกไวอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าลายปริ้นขาด ลายปริ้นยกง่ายนะครับ ที่ต้องใช้ หัวแร้งแบบปรับอุณหภูมิเนี่ย ด้วยเหตุผลอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมมาแต้มด้านหลังนะครับ คลิปนี้จะเป็น คลิป สาธิตวิธีการยกอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้ลืมใส่ฟักนะครับ อันนี้เป็นฟักนะครับ เมื่อกี้ผมลืมใส่ฟักนะ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ hot air ในการยก เราจะใช้ ตัว หัวแร้งในการยกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ ให้ใช้ปลายใหญ่ในการยกนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ปลายใหญ่ ตัวนี้ที่ผมเจียมานะครับ ลองยกดู ผมก็ยังไม่ได้ลองนะ บอร์ดผมมีจำนวนจำกัดมากๆเลยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลองนะครับ มาลองพร้อมๆกัน แต่ผมมั่นใจว่าไอ้พวกเนี้ยทำได้ อย่างพวกเนี้ยทำได้นะครับ แต่อันเนี้ยที่ผมมาสาธิตเนี่ย เพราะว่าอยากให้สำหรับคนที่ไม่มีปลายนะครับ ไม่มีปลายหัวแร้ง มีแบบเดียวเนี่ย ให้รู้วิธีการใช้งาน ให้รู้วิธีการดัดแปลงนะครับ เลยเอามาสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ ผมจะเริ่ม ปิดนะฮะ แล้วก็ดึงปลายออกแบบนี้ง่ายชุบนี่ หัวแร้งนะครับ แบบนี้ เป็นที่นิยมแล้วก็อยากแนะนำให้ใช้คือ เพราะอย่างเงี้ยครับ มันเปลี่ยนปลายง่ายนะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนง่ายไหม แค่ดึงออกแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นปลายรุ่นเก่าๆ เราต้องแบบมาหมุนหมุนออกแล้วก็ยากนะครับ เรื่องการเปลี่ยนปลายยาก พวกนี้เปลี่ยนง่ายแล้วก็ความร้อนให้มาได้ไวด้วยนะครับ ขออนุญาตลองใช้ตัวนี้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดไม่ว่ากันนะ ผมจะลองใช้ตัวนี้ยกนะครับ เสียบไปแล้วนะครับนี่ แล้วก็มาเปิดนะครับ ตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะใช้ความร้อนเท่าไหร่ดีนะครับ ผมลองเอาความร้อนที่ตั้งไว้ประมาณ 420 ลองดูก่อนนะครับนี่ มาถึงเราก็ต้องแตะเลี้ยงตะกั่วนี่นะครับ ไอ้ปลายที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะครับ คือถ้าเราอยากให้มันติดตะกั่วเราต้องเลี้ยงตะกั่วแบบนี้นะครับ ใส่ตะกั่วเยอะๆให้เต็มๆทิ้งอย่างนี้นะครับ ตรง ตัวตะกั่วเขานะครับ จะมีตัวสารเคลือบนะครับ มีตัวดีบุกอยู่นะครับ ก็จะทำให้ ปลายหัวแร้งเนี่ยดูดตะกั่วได้ดีนะครับ ตะกั่วที่ต้องใช้นะครับ แนะนำให้เลือกเป็นตะกั่วอุณหภูมิต่ำนะครับ ส่วนตัวผมใช้เป็นตัวอุลตร้าคอตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตะกั่วอุณหภูมิต่ำต่างหากนะครับ ซึ่งเห็นว่า ใช้ได้ดีกว่าอุลตร้าคอนะครับ แต่ม้วนหนึ่งก็รู้สึกว่า 500 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ตะกั่วตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะยกขึ้นไหมนะครับ ดูนะครับ ผมจะยกให้ดูนะครับ เราหลักการคือมันต้องการความร้อนนะครับ มันต้องการความร้อนที่ มันต้องการความร้อน ที่อะไรที่จะพูด มันต้องการความร้อนให้ตำแหน่งขาตรงนี้นะครับ ผมทำการพอกนะครับ ผมทำการพอกแบบบริเวณเนี้ยให้มันมีตะกั่วเยอะนะครับ ยิ่งตะกั่วเยอะเนี่ย ก็ยิ่งจะทำให้บอร์ดร้อนไวนะครับ แต่ว่าเวลาทำจริงๆก็ต้องระวังไอซง IC ด้วยใช่ไหมนะครับ จี้ไปนะครับ นี่ นี่ยกออกมาแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าไอ ตัวขายังเหลือครบอยู่ไหมนะครับ นี่ขาเหลือครบ5ขานะครับ แล้วก็ยกออกง่ายๆเลยนะครับนี่ โอเคไหมครับกล้องจับวาง ลองดูครับกล้อง โอเคนะครับ ก็แนะนำนะครับ หัวแร้งชุดนี้นะครับ ชุดละ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ 1,200 บาทเท่านั้น ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีสายให้มีแท่นวางให้แท่นวางไม่ใช่อย่างนี้นะครับ สวยกว่านี้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ผมเอาแท่นวางที่ผมใช้ประจำเนี่ย มาใช้นะครับ แล้วก็ใน1ชุดนะครับ จะแถมปลายตัวนี้ที่เขาแถมให้โรงงานมาเนี่ย1อันนะครับ แล้วผมก็แถมเป็น แหลม 2 ตัด 2 ให้ลูกค้าไปใช้นะครับ อีก 4 อัน รวมในชุดก็จะเป็น 5 อันนะครับ เดี๋ยวใครที่สนใจนะครับ ลองกลับไปดูรีวิวที่ผมขายนะครับ ว่าใน 1 ชุดหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างนะครับ นี่ตัวเครื่องมี sleep mode นะครับ sleep mode คือแบบนี้ครับ ไม่ได้ใช้งานเนี่ย มันทำการลดอุณหภูมิลงเองเลยนะครับ เพื่อ ประหยัดพลังงานนะครับ เพื่อที่จะถนอมส่วนปลายไว้ แล้วเวลาเรายกขึ้นเนี่ย มันจะเริ่มทำงานเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ โอเค ก็
สี่กล่องเนาะ
จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ ทาง Facebook นะครับ ชื่อวราวุฒิ สีมาลูนนะครับ หรือว่าไปดูในเพจกล้องขยายก็ได้นะครับ กล้องขยายสเตอริโอไมโครสโคปนะครับ ซึ่งเป็นหน้าสีฟ้านะครับ หรือไม่ก็มีอีกอันนะครับ เพจชื่อว่ากล้องขยายก็เป็นรูปหน้าผมเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ก็ติดต่อ 0843667668 นะครับ ที่สะดวกที่สุดก็จะเป็น ในข้อความ Messenger นะครับ จะติดต่อได้ไว ทางไลน์อาจจะช้าหน่อย แต่ไวสุดๆเลยก็โทรหาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ